สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่อง Power Mindset การที่จะออกจากงานประจำมาทำงานอิสระเนี่ย เราอย่าลืมนึกถึงหนึ่งเรื่อง ก็คือ อย่าลืมการกระจายความเสี่ยง ต้องวางแผนดีๆก่อนที่จะออกจากงานประจำมาทำอาชีพอิสระของตัวเอง การที่ทำงานประจำนั้นเราตื่นเช้ามานะฮะอาบน้ำแต่งตัวทำภารกิจส่วนตัวเสร็จก็ไปทำงาน ตามช่วงเวลาที่โรงงานเขากำหนดกฎเกณฑ์ออกไป การทำงานในโรงงานก็จะมีกฎระเบียบของแต่ละโรงงานแตกต่างกันออกไป เข้าตามเวลาออกตามเวลานะฮะ ทีเนี้ยพออยู่ไปหลายๆปีแล้วเกิดความเบื่อหน่าย เกิดอยากเปลี่ยนงานหรือบางคนนะฮะมีความใฝ่ฝันอยากออกจากงานประจำมาทำธุรกิจของตัวเอง มาทำอาชีพของตัวเองที่มันอิสระ คือตื่นเช้ามา ไม่ต้องไปคอยเวลาที่จะไปทำงานนะฮะ ตื่นเช้ามาไม่ต้องคอยเวลาว่าเฮ้ยไม่ต้องห่วงพะวงอะไรนะแน่นอนครับเพื่อนๆคนที่ทำงานโรงงานเนี่ยมันต้องมีแน่นอนว่าเฮ้ยอีกแล้วเหรอถึงเวลานี้อีกแล้วเหรอนะฮะพี่ทำไมมันเช้าเร็วจังทำไมมันถึงเวลาเข้างานเร็วจังเนี่ยฮะความรู้สึกมันจะเป็นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆเมื่อถึงเวลาจะออกมาทำงานอาชีพอิสระเนี่ยหลายคนจะคิดถึงเรื่องเฮ้ยจะทำอะไรดีนะฮะจะทำในสิ่งที่เราชอบอะไรล่ะที่เราชอบนะก็จะคิดหากันออกไปนะพอออกจากงานมาปุ๊บเนี่ยก็จะมาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก การทำในสิ่งที่ตัวเองรักครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เลย เพราะว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนว่าเราออกจากงานมาแล้วเราต้องมายืนอยู่จุดนี้ ถ้าหากไม่มีครอบครัวหรือไม่มีญาติพี่น้องที่เคยทำมาก่อนอยู่แล้ว เราออกมาทำแบบโดเดโดโดเดเดเลยเนี่ย เอาง่ายๆภาษาบ้านๆเราเนี่ยยังไม่มีประสบการณ์ เราต้องมาเริ่มใหม่ครับเพื่อนๆ เริ่มเรียนรู้ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้จากลูกค้า หนึ่งร้อยแปด ปัญหาที่จะต้องเจอในแต่ละวันนะฮะ หลายคนจะมองเรื่องนี้และยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่คิดถึงเรื่องกระจายความเสี่ยง การกระจายความเสี่ยงเป็นอีกหนึ่งตัวที่สำคัญ อย่าลืมว่าเราออกมาเนี่ย ทำของตัวเองเนี่ย อย่างน้อยๆเราต้องมีอาชีพสำรอง ไว้นะ เหมือนกับหลอดไฟ ถ้าหากมีหลายดวง เมื่อดวงดวงใดดวงหนึ่งเนี่ยมันดับไป มันก็ยังเหลืออีกดวงที่สอง เมื่อดวงที่สองมันดับ มันก็เหลืออีกดวงที่สาม เนี่ยฮะ มันต้องทำ step step แบบเนี้ย อ่า คือแน่นอนนะ ตัวหลักของเราเนี่ย เสาหลักของเรานะฮะ อาชีพหรืองานอิสระ ตัวหลักของเราเนี่ย เราทำ เราตั้งใจมันอยู่แล้วนะฮะ เราอย่าลืม หา วิธี การสร้างรายได้เสริมจาก งานอื่นๆด้วย เพราะมันสำคัญมากนะครับเพื่อนๆ ถ้าหากคุณขาดตัวนี้ไปปุ๊บ อ่ะ ตั้งใจทำไอ้ตัวนี้ตัวเดียวเลยเนี่ย ถ้าหากทำไปแล้วปุ๊บ มันไม่ประสบผลสำเร็จ แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ย เคว้งคว้างนะครับเพื่อนๆ บางคนเนี่ย ถึงกับใจ ท้อถอยเลย หรือล้มเลิกไปเลย เลิกทำไปเลย แล้วกลับ เข้าสู่วงจรชีวิต ของโรงงานอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยฮะ ถ้าหากใครไม่คิดถึงเรื่องนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคุณ ทำอาชีพหลักๆของคุณอยู่แล้วเนี่ย คุณต้องหารายได้เสริมจาก สิ่งเล็กๆด้วย จะทำอะไรก็ได้ครับเพื่อนๆ อ่ะสมมุติ เปิดร้านขายอาหารเนี่ย เราต้องรู้จักปลูกผักเสริมด้วยนะฮะ ขาย ก๋วยเตี๋ยวขายปิ้งไก่ไม่พอเรายังมีผักนะครับ เสริม อ่ะสมมุติวันนี้ คนมาซื้อก๋วยเตี๋ยวหรือมาซื้อปิ้งไก่เนี่ยน้อยมาก แต่วันนี้คนอยากกินผักเยอะชิบหายเลย เฮ้ย เนี่ยฮะ ผักผมมี ผมปลูกไว้แล้วเนี่ย อยากได้อันไหนเนี่ย เอาไปเลือกเอาเลย อยาก อยากได้ผักหอม อยากได้พริก อยากได้มะนาว หรืออยากได้ผักอะไรล่ะ ผักกาด หรือได้อยากได้ชะอม ผมมีหมดนะฮะ เนี่ยฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เพราะ การที่เราทำงานอิสระ ของเราแล้วเนี่ย รายได้มันไม่คงที่นะฮะเพื่อนๆ เราต้องคิดให้ดีๆนะ มันไม่เหมือนกับโรงงาน โรงงานเนี่ยสิ้นเดือนเงินออก สิ้นเดือนเงินออกเป๊ะ เงินออกเป๊ะ ทุกๆเดือน มันออกให้คุณทุกๆเดือนแน่นอนแต่อันนี้เนี่ย มันจะมีวันได้และวันไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากเราทำอันเดียว อ่ะวันนี้ลูกค้าไม่มาซื้อปิ้งไก่เลยไม่มาซื้อก๋วยเตี๋ยวด้วย ก็ทำให้ เราไม่ได้ขายแหละ นะฮะวันนี้เท่ากับไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าหากทำสองอันเนี่ย เออวันนี้ปิ้งไก่ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ขายแต่ก็ยังดีที่ได้ขายผัก หรือใครอยากเลี้ยงเป็ดไก่ขาย นะฮะเสริมเข้ามาอีกเนี่ยฮะ อ่ะวันนี้ไม่มีใคร ซื้อผักเลยแต่ก็มีซื้อก๋วยเตี๋ยวบ้างเล็กหน่อย แต่คนน่ะ อยากไก่นะฮะอยากกินไก่หรืออยากกินเป็ด เยอะเลยวันนี้มีลูกค้ามาถามเยอะเลยเอามาดิจัดให้นะฮะ เนี่ยฮะมันก็จะได้รายได้เสริมกันไป ก๋วยเตี๋ยววันนี้ ปิ้งไก่วันนี้ขายได้สี่ห้าชามเอง นะแต่คนมาซื้อ ถามซื้อเป็ดซื้อไก่เนี่ยเป็นสิบเลย เนี่ยฮะ นี่เป็นการกระจายความเสี่ยง เราต้องรู้จักกระจายความเสี่ยงอย่างน้อยตัวหนึ่งล้มเนี่ย มันก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง นะ หรือว่าอาจจะเป็นช่างตัดผมเหรอ อ้าวช่างตัดผมเนี่ยมันมีอะไรที่สามารถทำได้อีก นอกจากช่างตัดผมแล้ว นะฮะ อาจจะมี ทำเป็น ร้านอ่าเขาเรียกว่าพวกชากาแฟพวกน้ำเย็นๆน่ะเพื่อนๆหรือหาตู้แช่มาแช่ก็ได้นะ นะฮะ มาทำปั๊บ ขายอยู่หน้าร้านเลยนะฮะอ่ะสมมุติวันนี้ ลูกค้ามาเยอะชิบหายเลยวะ อ้าวคนหนึ่งก็ตัดผม นะฮะถ้าหากเป็นสองผัวเมียนะ คนหนึ่งก็ตัดผม อีกคนหนึ่งก็ขายน้ำไป ก็เท่าก็จะเท่ากับว่าเราได้ รายได้สองทางละนะฮะจากที่จะเมื่อก่อนเนี่ยคนมาเยอะเต็มร้านเพียบ นะฮะเพียบ แต่ลูกค้าเนี่ยได้แต่นั่งรอนะฮะนั่งรอให้เราตัดเราจะได้แต่รายได้ตัดผม แต่เมื่อใดเนี่ยมามี มีร้านขายน้ำอยู่ด้านหน้าร้านของเราเนี่ย โอ้ลูกค้าเอาคนเยอะชิบหายเลยวันนี้กูรอนานแน่นอนว่ะ แม่งต้องมีคอแห้งแน่นอนละวันนี้เอาเล่นเล่นเกมรอ นะฮะเล่นเกมรอแล้วโอ้ ลุ้นไปกับเกมเสียงดังนะฮะก็มีภาคหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยก็พากไปคุยกับเพื่อนในเกมไป คอแห้งนะฮะคอแห้งอ่ะก็ต้องซื้อน้ำกิน เนี่ยฮะได้แล้ว รายได้อีกสองทาง อ่ะหรือไม่ว่าจะเป็นอาชีพอ่าเย็บผ้าเหรอเย็บผ้าเนี่ยก็ได้นะฮะเพื่อนๆเย็บผ้าก็ได้นะ ทำเย็บผ้าเสร็จอ่ะเย็บผ้าเสร็จ เราก็ไปปลูกผักไว้ก็ได้ปลูกผักไว้รอขายก็ได้หรือว่า อ่า ทำเป็นแบบ พวกขายอุปกรณ์เกี่ยวกับ ผ้านะฮะขายอุปกรณ์เกี่ยวกับผ้าแล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับจักรเย็บผ้าอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกเข็มพวกด้ายเนี่ย นะฮะมันก็จะเป็นการเพิ่มรายได้เพิ่มไม่ใช่ว่ารับรับเย็บรับตัดรับเย็บอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะได้แต่รายได้ทางเดียวเราต้องรู้จัก การกระจายรายได้มันถึงจะไปรอดสำหรับการทำธุรกิจหรือทำอาชีพอิสระแบบเราเราเขาเขา นะฮะ การทำหลายอย่างมันไม่ได้ทำให้เราหลุดโฟกัสไปซะทีเดียวนะฮะ คือ มันจะ เอ่อ เอาแบบเนี้ย หลายคน ทำอันเดียวมันก็จะโฟกัส กับงานที่เราทำเนี่ย ดีมากๆเลยเพื่อนๆทำอันเดียวเนี่ยมันจะโฟกัสกับงานคือมันไม่ได้สนใจเรื่องอื่นไม่ต้องไปพะวงเรื่องอื่นไง มันจะโฟกัส กับงานและผลงานก็จะออกมาดีแต่การโฟกัสกับงาน และธุรกิจอย่างเดียวเนี่ย มันเมื่อเมื่อถึงเวลาล้มมาเนี่ย ธุรกิจนะ มันมีขึ้นแล้วก็มีลงนะฮะเมื่อถึงเวลาล้มลงมาเนี่ย เราก็จะไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออะไรเลยเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักกระจายความเสี่ยงไปให้ตัวอื่นๆแล้วก็ต้องแบ่งเวลาไป นะฮะ การแบ่งเวลา มันไม่เชิงว่ามันจะหลุดโฟกัสจากไอตัวที่เราทำหลักๆไปเลยนะ สมมุติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราแบ่งไปตัวหลัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็แบ่งออกไป นะฮะ คือเรายังมีเป้าหมายหลักๆอยู่แล้ว โฟกัส โฟกัสใหญ่เนี่ย เราทุ่มให้ไอตัวธุรกิจหลักของเราเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วไง ส่วนที่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็แบ่งออกไปเพื่อกระจายความเสี่ยง เนี่ยฮะ พอทำหลายอย่างปุ๊บ เราก็ถ้าหากคุณรู้จากการ แบ่งแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้เราหลุดโฟกัสได้น้อยลงครับเพื่อนๆคือไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะหลุดโฟกัสนะ สำหรับวันนี้ ก็ต้อง ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้หวังว่า มันจะได้ข้อคิดไม่มากก็น้อยนะ แต่อยากให้คนที่กำลังจะก้าวออกจากสู่วงจรโรงงานเนี่ยสังคมโรงงานเนี่ยที่จะมาทำอาชีพของตัวเองเนี่ย เฮ้ย ได้ ข้อคิดเล็กๆน้อยๆไป อย่างน้อยๆนะเอาสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีครับเพื่อนๆร้อยเต็มร้อยเนี่ยเอาสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีว่าเฮ้ย ลืมจุดนี้นี่หว่าลืมกระจายความเสี่ยงนี่หว่าอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ